สวัสดีครับ อ่า เพื่อนๆนักสะสม เหรียญกระสาบแล้วก็ธนบัตรนะครับ อ่า ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ก็ ผมห่างหายจากการ อ่า อัพ อ่า คลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูมาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูพอดี อ่า เพิ่งได้เหรียญห้ามาจากน้านะครับ เหรียญห้านะ ผมก็จะมาคัดแยกนะครับ ก็คือมาคัดแยก เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเหรียญแบบ อ่า เหรียญที่มีตำหนิหรือว่าเหรียญที่ บอกแปลกๆ หรือว่าเหรียญที่ อ่า ตอนนี้นักสะสมเปิ้นเล่นหาหรือนิยมกันนะครับ ผมก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะ อาจจะบ่เยอะนะครับ อาจจะเยอะก็คือกล่องนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ คือบางเหรียญก็จะมีตำหนินะครับ นะครับ ยัง ยังเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ตัวอักษรนะครับ จะซ้อนกันนะครับ นะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ได้หนึ่งเหรียญนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ ต่อไปก็ อ่า เหรียญนี้ครับ ตัวอักษรจะซ้อนกันตรงด้านหลังนะครับ ก็คือพอพานสศาลาเลขสองเลขห้า คือปีพศครับ จะเห็นได้ชัดและรวมถึงเลขห้าไทยที่บอกราคาด้านล่างครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ อ่า เยอะพอสมควรครับ อันนี้ก็เหรียญซ้อนเดี๋ยวผมจะมาให้ดูดีกว่านะครับ เหรียญ อ่า เป็นห้องว่าเหรียญ เหรียญตัวอักษรซ้อนนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญ Error Coin นะครับ นะครับ เหรียญ Error Coin นะครับ ความงดงามของเหรียญนะครับ จะแตกต่างกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ผมชอบตรงขอบนะครับ ขอบที่เป็นขอบเคลื่อนและซ้อนกันนะครับ นะครับ นี่จะเป็นขอบนะครับ ก็ ผมเพิ่งได้มาเดียวยังไงเดี๋ยวผมคัดให้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วเดี๋ยวผม จะเอามาลงทำคลิปต่อให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกทีนะครับ เพิ่งได้มาจริงๆครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมห่างหายไปนักเนาะก็เลย อ่า มีเพื่อนๆนักสะสมนะครับ เปิ้นก็มาถามขายเหรียญฮื้อนะครับ เป็นฮ้องว่า เอ่อ ถามขายเหรียญฮื้อนะครับ ผมก็ซื้อในราคาที่ผมพอจะซื้อได้นะครับ นะครับ อันนี้ปีสี่หกนะครับ ลักษณะของเหรียญจะลึกลงไปนะครับ เหมือนเป็น เป็นหลุมหรือว่าเป็น เป็นเนินลึกลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ ณ ตอนนี้ถามว่าเหรียญ เหรียญไหนที่เป็นนิยมกัน นิยมกันจริงๆ จริงๆก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สี่สิบหก นะครับ แต่ อ่า สำหรับผมก็คือเก็บได้ทุกเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญกระสาบ ในรัชกาลที่เก้าเริ่มหายากนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ปีห้าศูนย์ นะครับ ปีห้าศูนย์นะครับ จะมีตำหนิตรง อ่า เป็นห้องว่า ด้านหน้านะครับ ก็คือเป็นห้องว่าอักษร ปั๊มซ้อนนะครับ ส่วนใหญ่เหรียญจะเป็นอักษรปั๊มซ้อนซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ปั๊มซ้อนเหมือนกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ด้านหน้าจะปั๊มซ้อนด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะปกติ แต่จะมีเส้นที่ตรงหัวปอปลานะครับ แล้วก็หางเลขห้านะที่หายไปนะครับ นะครับ บางคนบ่ได้สังเกตอาจจะบ่ฮู้นะครับ ว่าตรงปอปลาหางเลขห้าไทยกับปอปลานะครับ จะมีเส้นบางเส้นที่มันหายไปนะครับ อันนี้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ นี่นะครับ ผม อ่านี่สามสิบแปดส่วนใหญ่จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรใหญ่ผมชุดนี้บ่แทบจะบ่เจอนะครับ นี่สี่เจ็ดเหมือนกันนะครับ อันนี้ เหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ ด้านด้านด้านหลังนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ถ้าสังเกตดีๆก็คือตรงฐานนะครับ ฐานของ อ่า ของ ของวัดครับกับอ่าตัวตัวเลขนะครับ จะห่างกัน ถ้าเป็นอ่าแบบเก่าบล็อกเก่าก็คือจะชิดนะครับ ชิดฐานนะครับปลายปลายด้านบนจะชิดฐานนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบไม้คือปลายด้านบนจะบ่ชิดฐานมันจะห่างจากฐานนะครับพ่อแม่พี่น้องลองสังเกตดูเหรียญในมือนะครับใครที่กำลังหันมาสะสมเหรียญนะครับ ก็หรือว่ามีความชอบเรื่องเหรียญหรือธนบัตรในรัชกาลที่เก้าครับ สามารถสะสมได้นะครับเหมือนผมนะครับ ผมสะสมไว้นะครับ ซึ่งมาได้เอาไปจำหน่ายนะครับ ก็คือเก็บไว้ทุกเหรียญนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ อาจจะ เย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูเหรียญกล่องนี้นะครับ ว่ามีลักษณะแบบใดพ้องนะครับ วันนี้ผมมาแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ